วันนี้จะลองเจ้า อาร์ ศูนย์ สี่ นี่นะครับ ไอ ดี เจ็ด Section หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่นะครับ อาร์ ขีดศูนย์สี่ จำนวนสองตัวนะครับ จะ work ไหม เอามาแล้วสองตัว เอาอีกสองตัวนะครับ จะใส่ double ลักษณะการวนของเจ้าไดโอดตัวนี้นะครับ ก็คือจะเข้าจุดนี้จุด in แล้วออกจุด out จุด in จะเข้าไปลึก นะครับ แล้วก็ปุ๊บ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 แล้วก็ผ่านขึ้นมา ถ้าตามโครงสร้างที่เห็นก็คือจะมาแถวๆหลอดแก้ว แล้วก็ออกไปทางรู out นี่นะฮะ รู out คือส่วนด้านบนนะฮะ รู in คือด้านล่างเห็นไหม แล้วก็รู out จะไปเข้าเหมือนกับว่าจะไปเข้าท่อท่อเล็กนะ ท่อเล็กก็คือ ไปเข้าคอยเย็นเลยนะครับ คอยเย็นที่อยู่ในรถ อันนี้ ลองแล้วมันจะขาดตัวหนึ่งฮะ ตัวข้างบนน่ะ ตัวข้างบนที่ นั่นที่ติด ที่ตัวบนสุดเลยนะ ฝั่งทางด้าน ไปเข้าคอยเย็นนะครับ ขาด เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งจะดูอีกทีหนึ่ง อันนี้วิธีแก้ไขใหม่นะครับ ก็จากเมื่อกี้ว่าเอาห่วงยัดเข้าไปในรูก่อน รูตัวเมียก่อน แต่อันนี้ดึงขึ้นมาแล้วก็ใส่ที่ครอบไว้ที่ตัวผู้ แล้วค่อยๆเล็งนะครับ เล็งให้มันเห็นว่าเข้าเข้านะครับ ก็ไม่รู้จะ work ไหม ล่าสุดลองเจ้าตัวนี้นะครับ อาร์ ขีดศูนย์สาม นะครับ ข้างๆ ข้างๆ อาร์ ขีดศูนย์สี่ ก็คือตำแหน่งนี้เลยนะเนี่ย ไอ้ตัว ตัวขวามือนี่เหมือนกับ โอลิงขาดไปแล้วเส้นหนึ่งนะ นี่โอลิงใหม่ ทางด้านซ้ายมือเหมือนยังพอใช้ได้ อันนี้เหมือนขาด อันนู้นเหมือนกับจะยังไม่ขาดเท่าไหร่ ดูเหมือนจะสำเร็จครับ หกสิบ พี เอส ไอ เจ้าจุดนี้นะครับ เปลี่ยนไซส์เป็น เป็น อาร์ ขีดศูนย์สาม นะครับ ก็คือมันเป็น ห้า ไอ ดี เป็น ห้า นอกจาก ไอ ดี เป็น ห้า นะครับ แล้วก็ใช้ ไอ ดี ที่ เจ็ด นะครับ อยู่ข้างบนสุด อยู่นับไปขึ้นทางชั้นฟ้า ข้างบนฟ้าฟ้า ท้องฟ้า คืออยู่ข้างบนน่ะ เออ เป็น เจ็ด ก็คือเรียกว่าใส่ เจ็ด ไปก่อน แล้วก็ใส่ ห้า ตามมา ใส่ อาร์ ศูนย์สี่ ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย อาร์ ศูนย์สาม ตอนนี้ครับ ท้ายนี่แล้วไม่เกิดฟองอะไรขึ้นมาให้เห็นนะครับ เดี๋ยวว่าจะพ่นน้ำไปเพิ่ม อันนี้พ่นน้ำเข้าไปแล้วไม่เห็นปรากฏการณ์ว่าจะมีฟองออกนะครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยวจะแว็กน้ำยาแล้ว อันนี้อัด หกสิบ ก็ยังอยู่ หกสิบ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองแว็กน้ำยาออก เอ้ย แว็กอากาศออกมานะครับ เพราะว่าไม่อยากจะเอาอากาศอัดไว้นาน เพราะว่าขี้เกียจให้มันมีความชื้นไดเออร์ ก็ดูด ดูดความชื้นเข้าไป ดูดความชื้นเข้าไป เดี๋ยวมันจะไม่โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเอาแว็ก ใช้วิธีแว็กดีกว่า อันนี้แว็กน้ำยานะครับ มันจะอยู่ระหว่างเลขห้ากับเลขศูนย์นี่ตลอดเลยนะครับ ซึ่งก็คาดว่ากดไม่ลงแล้ว นี่แว็กมาประมาณ ห้า นาทีแล้ว ปิดเครื่องแล้วแต่มันกระเด้งขึ้นมาเรื่อยๆครับ เลยเลขห้าขึ้นมา อย่างนี้ดูไม่ดีเลย ตรงไดเออร์น่าจะโอเคแล้ว ไม่มีฟองพ่นออกมานะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ลองแว็กแล้ว มันตีกลับศูนย์ ซึ่งก็ไม่โอเค เพราะตอนนี้อัดไป อัดไป สี่สิบ กว่า แต่ก็ไม่ลดนะ แต่ว่ามันมี มันมีการตีกลับเวลาแว็กอะ มันก็ไม่โอเคไงนี่ลองแล้วนะครับ ไม่มีอะไร มีข้อต่อแก๊สไม่ได้เกี่ยวนะ แต่ว่าเผื่อๆไว้ มันก็ไม่มีอะไรมันมองไม่เห็นด้วยแหละ แต่ว่าลักษณะของแรงอัดเนี่ย มันก็ยังค่อนข้างคงที่นะ แต่ว่าแรงดูดเนี่ย เอ๊ะหรือว่าหัวลูกศรวะ
ก่อนเราจะย้ายเมืองครับนี่คือภูไม้ครับเนี่ย แล้วก็มีความตลกมากมาย ท่ามกลางบรรยากาศ และนี่ก็เป็นสองวันหนึ่งคืนนะครับที่วังเวียงหนึ่งในเมืองที่ผมชอบที่สุดในลาว นี่มารอบที่สามแล้วนะผมบอกเลยว่า
ดูมันไม่มีในแถวนี้
ผมก็เนี่ยปาร์ตี้
มันก็ไม่มี
กิจกรรมที่แบบโหดร้าย ใครที่ปีใหม่ผมบอกเลยว่าวิวสวยอลังการคุ้มค่าการขึ้นไปแต่ว่าใจของร่างกายเราพร้อมด้วยแต่ก็ต้องดูว่าแต่ฝนตกแต่แนะนำก็คือเนี่ยมีต้นพืชนะสว่างอะไร ขนาดตอนนั้นไม่ตกเนี่ยแบบ ลื่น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 